ฟังให้มันพระ ฟังให้มันพูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อวิลล่าค่ะ
ไม่ได้บ๊ายบาย
หนูมาเก็บมะม่วงนะคะใช่ไหม ใช่ไป ให้ดูหน่อยสิไหนทายยังไงเมื่อกี้ คุณนะ เป็นสาวแล้วครับ
ไม่เอากิน
แล้วหันไปหากล้องลงหันไปหากล้อง
เฮ้ย
หันไปหากล้องไป
มาเลือกตั้งครับเลยมาแวะนอนรีสอร์ท เจอเจ้าของรีสอร์ทพอดีเลย
วันนี้ขอนอนฟรีหน่อยนะวิลล่า
ค่าเช่าเท่าไหร่คะ ค่าเช่าเท่าไหร่ ฮะ ค่าเช่าเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อ่ะสวัสดีค่ะกล้องหน่อยสวัสดีค่ะกล้องหน่อยเร็วๆลืมหรือยัง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อวิลล่าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
หนูเป็นสาวแล้วค่ะ อยู่ฟรีนะวันนี้นะโอเคไหม ไม่จ่ายตังค์นะ
ไปอยู่กับย่าไหมไปอยู่
ไปซื้อสติกเกอร์เอานะค่าห้องนะ ซื้อสติกเกอร์เนาะกับข้าวผัด ปวนนะ <laughs> เอา สาวเสริมสวยตัวมาเปิดร้านเสริมสวยไหม
เปิด
เปิด
เล็บโชว์เล็บโชว์เล็บน่ะเล็บ
โชว์เล็บโชว์เล็บที่เล็บสวยไหม
ไหนโชว์เล็บ
<laughs> บ่ท่านพ่อบ่เดี๋ยวนี้เห็นท่าจะโดนพุ่น
ไปมาเก็บลูกมา
ย่าไปปฏิบัติธรรมแล้วจะพาว่าบ่ได้พาเนาะ
ไปหาย่าไหม
เพราะวิลล่าต้องไปโรงเรียน จะไปแวะย่าไปฟังธรรมะอยู่ เอาผ้าห่มไปให้ย่าสวยยัง ไปเซเว่นทีนี้
หิว
ไป เก็บของไปเซเว่น เอาอะไรบ้างไปเซเว่น มีตังค์ไหมดูสิมีตังค์ไหม <laughs> มีกี่ร้อยน่ะโอ้ใช้หมดเลยมี200 300เอง
มีเยอะ
มีเยอะ มิล่ามีเยอะไหม
ไปขอตังค์พ่อใหม่มาไปปลุกพ่อใหม่ไป
ไป
สวนมะม่วงคุณลุง
ตามวิลล่ามาเก็บมะม่วง วิลล่าเก็บเป็นไหมมะม่วงน่ะ เอาห่อแต่หน่อยๆตัวนี้
ให้เพื่อนเดี๋ยวเล่นกัน
แมน ห่อสวยงาม อ๋อชุบมะม่วงนี่คือยังไง โอ้มันออก ฮะ
บ้านเดี๋ยวหัวได้
มันเท่าไหร่ไงอยู่โอ้ เอาหามะม่วงไปกินส้มนะครับ เจ้าของสวนเจ้าของรีสอร์ทวิลล่ามาเองนะครับมาเก็บมะม่วงนะ เอาเยอะไหมมะม่วงเอาเยอะไหม
บ๊ายบายกล้องก่อน ไม่ได้บ๊ายบายกล้อง
หนูมาเก็บมะม่วงนะคะใช่ไหม ใช่ไป เจ้าของสวนน้อยโบไปเนาะ คันบ่อยู่บ้านก็บ่อยากอันคันบ่อยู่ฝุ่นก็บ่อยากคือกันเนี่ย ไปอยู่ทางอื่นซื่อๆเด้นี่บ่ไอ้เด่นสิบ่ เอาไปกินส้มครับ
จักไรนี่จ้ะพี่อิง
กินส้มนะไม่ได้นะ
ม่วงเบิดเบิ่ง
สนใจก็สั่งได้ครับเอาไป ย่ำเอาไปยังอ่ะ ขายเป็นโลขายเป็นตัน สนใจมาเลย โอ้ย มายากแต่เนาะ อย่างทางมาหน่อย แม่นจะละทางโลกระบาดเนี่ย ยันคนบ่ดิ มาถือบ่นี่ นี่บ่สายมือนี่บ่ สายมือเด่นเนาะ โอ้พุ่น โอ้ คือเป็นกระท่อมเป็นยอมเป็นยอมจังซี่
อ๋อมันบ่แม่นว่า
แม่ชี เห็นชีเขามาเห็นแม่ชีบักหลายแม่นล่ะเขาเอิ้นแม่ชีบ่เอิ้นหยัง
ฟังให้มันพระ ฟังให้มันมาที่
เอาเพิ่นคือเป็นกระท่อมกระท่อมจังซั่น
มันเป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นที่ส่วนตัวไหม
เสาะหาได้จังได๋
โอ้ย
อ่ะ
ซอหาหมองมันสิสงบด้วย
สงบบ่
งบคัก เนี่ยหนาวก็หนาวเนาะ
เอ้าของ ในรถมัน เป็นอยู่ไส
หมาหลาย
มากัดบ่ที่บ่กัด
ก็บ่กัดแหละค่ะมันเรื่องแต่ว่ามันขันมาใหม่มันอยากกันนะ
ไว้บ่เข้าไปแล้วมาเอาของ
บ่เป็นหยังเขาอยู่นี่บ่เป็น
เอาไปเอาของมาก็สิไปแล้ว
เขาเข้าหรือบ่ พี่บ่เข้า
บ่
พี่เข้าซะก่อน
อิหยัง บ่มีไฟบ่นี่
โซลาร์เซลล์
มีแต่โซลาร์เซลล์ เอาง่ายๆก็บ่มีไฟนั่นล่ะ แบ่นนี่ไปให้จอยปลาแดก
อันนี้พวกเอามาพวกอันนี้ เอาใส่ตู้เย็นไว้เขาบ่กินง่าย
ม่วงนี่เออเอาม่วง
อันนี้เสื้อผ้าเอาไปไว้เสื้อผ้าเพิ่นเอามัน
ปลาแดกหอมห่วยๆอยู่
มันมีเสื้อผ้า อันของมึงเด้อเพิ่นเอามาฝากมึงซึ่งของลูกชายเพิ่น
โอ้
พอไปจะเข้ามันเป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ละ คุณครับแม่ชีผู้ใดเลย
มันที่หลาย
ปฏิบัติธรรม ละทางโลก
ไกลละ
ไกลแล้ว
อันนี้จะไปหรือสิให้อันนี้ให้
ปักม่วงมีซำนั่นล่ะแบ่งเอาติล่ะ
เอาไป
เงียบสงบ
ไปแดกมาเส
ก็ไปแดกเข้านั่นล่ะ
จะไปใส่มัน
จะไปให้จอยดิไปแดกใคร โอ้ ก็เปลี่ยนดีแต่ว่า โอ้ เอ้า มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั่นละ โอ้ แสดงว่าคนหลาย หลายอยู่บ่นี่ เอ้า จัด เป็นยังไงครับแม่ชี
แม่ชีโกนหัวเมื่อเช้าแม่ชี
มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั่นล่ะครับ ตามสบาย ตามสบาย ผู้ใดก็ได้
กุดก็กุดไผกุด